โลกของกันพลาเนี่ย ถ้าใครได้หลุดเข้ามาเล่นแล้วก็บอกเลยว่าถอนตัวยากครับ กันพลาหรือกันดั้ม Plastic Model Kit คือของเล่นจากอนิเมะเรื่องกันดั้มหลายคนก็ไม่เคยดูอนิเมะแต่ก็ซื้อกันพลามาต่อก่อนแล้วครับ และสำหรับกันพลาเนี่ยจับมาวางตัวเดียวมันไม่จบครับ มันต้องจับมาวางรวมกันหลายๆตัว ถ้าจัดเป็นทีมครบตามอนิเมะด้วยเนี่ยมันก็จะเจ๋งมาก คลิปนี้ MetalBridges ขอแนะนำ 10 ทีมสุดแกร่งจากกันดั้มที่เมื่อจับมาวางรวมกันแล้วจะเท่สุดๆไปเลย ทีมแรกขอนำเสนอ Operation V นี่คือ 3 mobile suit ระดับตำนานของสหพันธ์โลก ที่ขึ้นไปประจำการบนยานไวเบส และสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ในกันดั้มภาคแรกครับ หลายๆคนก็อาจจะมีกันดั้ม RX78 ไว้ครอบครองแล้วนะครับ แต่มันคงจะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดกันแท้งกับกันแคนนอนไป ถ้าจะเก็บหุ่น 3 ตัวให้ครบทีมเนี่ย จะเล่นเป็นรุ่น HG ก็ได้ หรือจะเป็น MG ก็อลังการครับ ใครที่มีหุ่น 3 ตัวนี้ไว้ในครอบครองแล้ว ลองหันไปดูครับ จะรู้สึกเลยว่านี่มันแข็งแกร่ง ทีมที่ 2 ถ้าคุณเป็นสาวกซีออนแล้วก็ทีม mobile suit ที่น่าจดจำทีมหนึ่งเลยก็คือริกโดม ก็ถือว่าเป็นศัตรูที่น่าจดจำในกันดั้มภาคแรกนะครับ เพื่อนๆชอบริกโดมฉากไหน แต่ถ้าคิดจะเล่นริกโดมเนี่ยซื้อมาเล่นกล่องเดียวมันยังไม่เจ๋งครับริกโดมต้องมาพร้อมกัน 3 กล่อง เป็นรุ่น HG ก็ได้ รุ่น MG ก็ดี จับมายืนรวมกัน 3 ตัวเนี่ย มันช่างดูร้ายกาจจริงๆเลยครับ และบางคนอาจจะกังวลว่าต่อหุ่น 3 ตัวที่เหมือนเหมือนกัน มันจะน่าเบื่อหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณมีจิตวิญญาณแห่งซีออนแล้วก็การต่อริกโดม 3 ตัว มันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากครับ ต้องลองดู ทีมที่ 3 เรียกว่าเป็นกันดั้มทีมแห่งจักรวาล UC หุ่นรบของฝ่ายเอลโก้ในภาคเซต้าเนี่ยประกอบด้วย 3 ตัวคือกันดั้มมาร์ค 2 หุ่นพระเอกตัวแรก เฮียคุชิกิสีทองหุ่นของชา และเซต้ากันดั้มหุ่นสุดเจ๋งที่สามารถแปลงร่างเป็นยานได้ ในภาคดับเบิลเซต้าเนี่ยหุ่นทั้ง 3 ตัวนี้ก็ยังมีบทเด่นอยู่ครับ และเสริมหุ่นพระเอกตัวที่ 4 เข้าไป นั่นก็คือดับเบิลเซต้าหุ่นทั้ง 4 ตัวเนี่ยถือว่าเป็นกันดั้มทีมยุคบุกเบิกเลยครับ เลือกสะสมได้ทั้งรุ่น HG และ MG จับมาวางรวมกันเป็นทีม บ่งบอกได้เลยว่าคุณเป็นแฟนกันดั้มรุ่นเก่า ทีมที่ 4 เอาใจคนชอบม้า ทีม mobile suit รหัสเครื่อง RX0 ประกอบไปด้วยยูนิคอร์น บานชี และเฟนเน็กซ์ นี่คือ mobile suit ที่ติดตั้งเทคโนโลยี Psycho Frame ทั่วตัวครับ เมื่อแปลงร่างเข้าสู่โหมด NTD เนี่ย มันก็โหดอยู่แล้วนะ แต่ถ้าได้นักบินที่เป็น Perfect New Type มาขึ้นขับด้วยแล้วก็เรียกว่าสร้างปาฏิหาริย์ได้เลยครับ เพียงแค่สะบัดมือก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แล้ว พลังมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย เทคโนโลยี Psycho Frame เลยถูกแบนห้ามใช้ แต่คุณก็สามารถซื้อหุ่นทั้ง 3 ตัวมาเก็บสะสมไว้ได้ครับ มีให้เลือกทั้งรุ่น HG MG ถ้างบถึงก็จัด PG ไปเลยครับ นี่คืออาวุธสุดอันตรายเก็บไว้ให้ดีๆเลยนะ ทีมที่ 5 กันดั้มนานาชาติจากภาค Fighter G Shining Gundam จาก Neo Japan Gundam Maxter จาก Neo America Bolt Gundam จาก Neo รัสเซีย Dragon Gundam จาก Neo China และ Gundam Rose จาก Neo France จริงๆก็ยังมีหุ่นอีกจากหลายประเทศนะครับ แต่ 5 ตัวนี้คือทีมพระเอก ต่อสู้กับเดวิลกันดั้มที่ชั่วร้าย สำหรับกันพลาเนี่ย ถ้าจะหามาให้ครบทีมอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ ที่พอหาซื้อได้จะเป็นรุ่น non-grade scale 1:144 เป็นกันพลารุ่นโบราณเลยครับ แต่ก็ถือว่าสวยแล้วก็มีความคลาสสิกมาก หุ่น Shining Gundam มีเป็น HG กับ MG ด้วยนะครับ และ Gundam Rose ก็เพิ่งมีผลิตออกมาเป็น P Bandai ใครมีกันดั้มทีมนี้ครบเนี่ย บอกเลยว่า rare item ทีมที่ 6 ทีมบอยแบนด์จากวิงกันดั้มประกอบไปด้วยวิงกันดั้มเดซไซเฮฟวี่อาร์มแซนล็อก แล้วก็เชนลอง ทีม 5 ตัวนี้เนี่ย เป็นกันพลาในฝันของใครหลายๆ คนเลยครับ มีให้เลือกเก็บสะสมทั้งรุ่น SD HG MG ก็มีครับ แต่บอกเลยว่าการจะเก็บสะสมให้ครบทั้ง 5 ตัวเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเนี่ย ไม่ง่ายครับ ของเล่นมันผลิตออกมานานแล้วนะครับ ต้องรอทาง Bandai reproduct ออกมา พอเจอแล้วต้องรีบสอย ใครที่มีครบทั้ง 5 ตัวเนี่ย ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ยืนครบทั้ง 5 ตัวเป็นไง เท่ไหมล่ะ ทีมที่ 7 G Project นี่คือทีมกันดั้มที่พัฒนาโดยสหพันธ์โลก ที่จะนำมาใช้เป็นอาวุธต่อกรกับพวกซาบ mobile suit รุ่นใหม่ 5 เครื่องที่ติดตั้งเทคโนโลยี Phase Shift Armor ประกอบไปด้วย Strike Duel Buster Blitz และ Aegis เมื่อมีหุ่น 5 ตัวนี้ ทางสหพันธ์โลกจะต้องสร้างความได้เปรียบเป็นอย่างมากแน่ๆ แต่กลายเป็นว่าฝ่ายซาบมาขโมยหุ่นไป 4 ตัว สหพันธ์โลกเหลือหุ่นตัวเดียว สไตร์กันดั้มจะต้องมาต่อสู้กับหุ่นอีก 4 ตัว แบบนี้มันจะไหวไหมเนี่ยสำหรับกันพลามีให้เลือกซื้อทั้ง HG และ MG ครับ แต่ปัญหาคือตอนจับมาวางรวมกันเนี่ย จะจัดท่าแบบไหนดี สงสัยงานนี้สไตร์จะโดนรุม ทีมที่ 8 ขบวนการ Celestial Being ทีมนี้มี 4 ตัวครับ แต่มีหลายเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นที่หาเก็บง่ายก็น่าจะมาจากซีซั่น1นะครับ มีทั้งรุ่น HG และ MG ให้เลือก จับ Exia มาวางเป็นพระเอก ดิวนาเมสมารอจะส่องแล้วนะ เจ้าลูกขนไก่บินอยู่ใกล้ๆ จับเวอร์ชิลมายืนอ้วนๆอยู่ข้างหลัง หรือถ้าไม่ชอบอ้วนๆก็เปลี่ยนเป็นร่างนาดาเลก็ได้ครับ ทีมนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนมีเก็บไว้ที่บ้านแน่ๆ น่าจะเป็นทีมกันดั้มที่เท่ที่สุดแล้วอ่ะ ทีมที่ 9 จากภาค Build Fighter Try นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมยอดนิยมเลยครับ หาซื้อไม่ยากด้วยนะ HG Try Burning HG Lighting SD Star Winning 3 ตัวยืนเป็นกลุ่มเท่ๆเลย หรือใครจะนึกสนุกเอา 3 ตัวมายำโมรวมกันเป็นตัวเดียว แบบตอนช่วงท้ายในอนิเมะก็เท่ไม่เบานะครับ โมไม่ยากผมเคยลองทำเล่นแล้ว ทีมสุดท้ายขอนำเสนอทีมสุดแกร่งจากภาค Iron Blood Orphan ถ้ากันดั้มบาบาทอสมันจะแข็งแกร่งมากเนี่ย ใครล่ะที่จะสามารถปราบมันได้ เลกินเลสของจูเลต้าตัวเดียวสู้ได้ไหม ไม่ได้นะ เจ้ามิคามันแข็งแกร่งเกินไป ต้องรุม เอาพวกหุ่นเกรสกับเบมาเสริมทัพด้วย และถ้าสู้กันบนพื้นสู้ไม่ได้ งั้นก็ติดตั้งอาวุธยิงมันจากบนฟ้ากันแล้วกัน ทีมปราบบาบาทอสเนี่ยมีขายเป็นเซตเลยครับ รุ่น HG แต่เป็นสินค้า pre-Bandai ถ้าอยากจะได้เนี่ยลองสอบถามไปที่ร้านกันพลาร้านประจำของคุณนะครับ อาจจะมีของก็ได้นะ ใน1เซตได้มา 4 ตัวเลย เพียงพอที่จะปราบบาบาทอสได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ไหวก็ซื้อเพิ่ม คุณคิดว่าต้องมีกี่ตัวถึงจะรุมปราบบาบาทอสได้ จับมาอยู่กันเป็นกลุ่ม ดูทรงพลังมากเลยนะ ทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหด น้อยคนจะมีนะครับ และนี่ก็คือ 10 ทีมกันพลาที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ จริงๆก็สามารถจัดได้อีกหลายทีมนะ เพื่อนๆมีทีมไหนครอบครองอยู่บ้าง หรือมีทีมไหนที่อยากจะได้บ้างครับ พูดคุยป้ายยากันได้นะ ค่อยๆซื้อ ค่อยๆสะสมไปตามกำลังทรัพย์ที่เราไหว ของสะสมที่เราชอบเนี่ยสามารถให้กำลังใจกับเราได้นะ เบื่อๆก็มายืนดูหุ่นที่เราสะสมไว้ เท่านี้ก็มีความสุขได้แล้วครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เล่นกันพลาให้สนุก สวัสดีครับ